ก็ไฟด่างไฟสีปิ้งไก่กับปิ้งใส่กอกเนาะมาเด้อมาเด้อกำลังจะเ็ดกินแรงแน่น่นะจะใส่อันนั้นอมข้างกันเนาะมีไฟอยู่เครื่องกลางถ้าไปใส่มองเครื่องกลางโหลดเดียวมันสิไหมเนาะอันเบิง่งอันนั้นกับบริบริค,คลีนเลยดำปือป้อๆอ,อยู่แบตซีแล้วเนาะมันจัเแซ่บ มีขี้ดินขี้เถ้าแน่เนาะเห็ดสะอาดหลายเดี๋ยวมันสิบูเซ็บเพดแบบบันบนรนกบรรนกเราแล้วมันจะแซบบน,น่นี่อันเต่าตัวนึงหันผัวโบอกออกมาให้เลยอันเต่าที่ว่ามีอันฝ่าปิดใส่ก็ค่อยกลสิได้ละแต่ว่าใกล้นี่ยังน,นี่จะจบปอ ปิ้งแทกกกยอยๆใส่กกเพ็ดได้นี่แซ่บไตละกะละพิ่นเอืมไตก็เหลืองปิ้งจํานีก็กิน2มือพุดนี่วเมียมันกินหยงก็คือว่าบบแซ่บคืออยู่บ้านเฮาเนาะบ้านเฮาเป็นนําอีเนี่ยเป็นน้ํามันอึดบ่ เลกินอีหยังก็คือว่าเซว่าบ่เนาะพี่น้องคนอยู่ต่างประเทศผู้ใดกระจมบะกินอยังก็คือบ่แซ่บอาหารบ้านเฮาแต่ว่ามีข้าวบัวทุกสิ่งทุกอย่างนักคือว่ากินแล้วก็ยังบ่คคลนีอ่อา,ากระจมอื้อยามอันบ่มีเก๋งามบ่บบม,ม,บมีกินกระจมเนาะยามมีกินกระจม <c oughs> คนเรานี่กยใดรก็บ่คัก ก็ว่าไปจันเล่เนาะพี่น้องแมนบ่เมื่อบ้านเรากี่หนังต้นนึ่งบิฟันกันกินที่ห้าน้องจะค่อยต้อนอนนกเมื่อเนาะว้าวเสีย no not yet the sausage is spicy The chicken is not cooked yet, but almost. ตัวค่อยหิวเข้าแล้วมาฮอนกันเพื่ออยังได้ตามตามหาแนวกินค่อยกันเอาเงินไปกินท่านน้ำหมูมาจ้าก็เลยไปปีนจ้าไปเดี๋ยวกันได้ฝอยเด้ยไม่ได้ว่าไปซื้อๆเด้ยไปนั่งลกนั่งลุ่มเดี๋ยวเนาะ นั่งร่มกันจกเล็กจักหน่อยไปยิงไปหาเดี๋ยวนี่ตะหมักทั่วพี่น้องเอามาสู้ค่อยนหนเอามาสู้กินนนะเอามา,อามาสู้ค่อยนะนเด้อไปกันเด้อพี่น้องหัวค่อยเอิ้นเสลจละเดี๋ยวค่อยไปไปยนเบื้องกว่าเป็นอาบน,น้ำแล้วละบ่ว แต่ว่าเปินมาแต่วียกเลยมาแต่เวียกเลย,เย,เลยจะเห็ดกินแล้วนะวะหลวได้ถามนะบัพิกบัได้ยด้นี่เดี๋ยวใช่สิไหมเนาะโอกก้ข้างๆก็นขอบใจพี่น้องทุกคนขอบใจทาง fc เก้า fc ไหมเด้อบายบายพี่น้องอันนี้ฮันเป็นแผ่นแป้งสาลีอาหารบ้านผัวข่อยแดน แล้วกินเบสิแล้วกินเบสิแทแแนแทนข้าวเ,เหนียวแทนข้าวกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะแต่ที่บ้านผัวค่อยแจ้าจะกินอันนี้เซ็บอยู่ใดมันเป็นแป้งสาลีซีซีนก,กันโดนๆกินด้วยนะึงว่ากินแล้วก็ยังบุแล้วข้าวเหนียวเลยจะแ,แซ่บได้เนาะพี่น้องเนาะกินฮ้อนๆแซ่บได้อันนี้ปิ้งแหมแ